ตอนนี้ก็ ห้าโมงยี่สิบ มากินเค้กป้าเฉื่อยกันนะครับ ไม่รู้จะเฉื่อยสมชื่อหรือเปล่า เราสั่งอะไรไปนะ สั่งเป็น
แยมสตรอเบอรี่ฝอยทอง
แยมสตรอเบอรี่กับฝอยกับฝอยทองนะ อันนี้ มาถึงก็จะต้องมาเขียนชื่อนี้ครับ วันนี้มีทั้งหมด เก้าสิบหกชื่อ อืม
ร้อย ร้อยยี่สิบ
ตั้งแต่ไปกันนะ เหนื่อยวันนี้
หืม
ทำไมวันนี้เหนื่อยจ๊ะ
เหนื่อยจ้ะ
ทำไม
เลี้ยงกระรอกเหนื่อยต้องทำงานด้วยจ้ะ
วันนี้มันหยุดไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่อยากดูซีรีส์อ่ะ
ตอนนี้ หกโมง
เลยนะ
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ถึงคิวแล้วยัง ถึงแล้ว
พริกเผา ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนะคะ
อืมได้แล้ว
อ่าแปดสิบเอ็ด
อืมอืมอืม
แปดสิบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปเอาชิ้นหนึ่งนู่นแขวนอยู่นู่นเรียกไม่ได้เรียกไม่มีคนเลย มันเยอะไง เลยต้องเอามาแขวนไว้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไป
ค่ะ
โอเค
ได้ ได้แล้วเค้กป้าเฉื่อย ตก <laughs> นี่ รอมาแสนนาน ลองชิม
พูดออกมาค่ะมันยังไงคะ
ผมว่า เหมือนเค้กทั่วไป
ไม่เหมือน เอาอีกชิมดี
มันมีความกรอบหน่อยหนึ่งเดี๋ยวกินไส้ไปดู
ๆคือเคฟอันเดียวกินแล้วจุกอะ ไส้ให้เยอะ
ก็โอเคนะ ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น กินได้ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาไปร้านไหนอีกไม่ยังไม่รู้เลยอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ